ลงรายละเอียดกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เอ่อค่อนข้างตึงเครียดมากนะคะ โดยเฉพาะเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการปะทะกันค่อนข้างรุนแรง เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ดูภาพรวมของความขัดแย้งครั้งนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีไหมคะ เหตุการณ์ปะทะมันนั้นเนี่ยมันเริ่มช่วงเช้าตรู่เลยใช่ไหมคะ แถวๆปราสาทตาเมือนธมที่สุรินทร์
ใช่ครับ ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงกว่าๆแถวนั้นเลยครับ ข้อมูลที่มีเนี่ยบอกว่าทหารกัมพูชาเขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้แนวลวดหนาม แล้วก็เอ่อมีเสียงปืนดังขึ้นก่อนจากฝั่งกัมพูชา
อ๋อ คือเริ่มจากฝั่งนั้นก่อน
ตามข้อมูลที่มีรายงานมานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การยิงกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการใช้พวกอาวุธกลเลย แล้วก็มีรายงานว่ามีการยิงสนับสนุนจากจุดอื่น ๆ มาด้วย
โห
ฝ่ายไทยก็เลยต้องตอบโต้ทันทีครับ มีทั้งใช้ปืนกลแล้วก็ส่ง ยู เอ วี ขึ้นไปดูสถานการณ์ด้วย
แสดงว่ามันค่อนข้างจะเอ่อตึงเครียดพร้อมบวกมากๆเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ แล้วมันก็ลามเร็วมาก
ค่ะ เห็นว่าช่วงสายๆนี่เสียงปืนเสียงระเบิดดังไปหลายจุดเลยทั้งสุรินทร์อุบลศรีสะเกษ
ครับผม ดังต่อเนื่องเลยและที่น่ากังวลมาก คือมีการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ยิงจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตไทย
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่คืออาวุธหนักเลยใช่ไหมคะ
หนักเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง คืออานุภาพมันทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้างเลย
ค่ะ
การเอาอาวุธระดับนี้มาใช้เนี่ยถือว่าเป็นการยกระดับความรุนแรงที่ชัดเจนมากครับ
แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บต้องอพยพคนกันเลย
ถูกต้องครับ พอมีจรวดเข้ามาแบบนี้ก็เกิดความเสียหาย มีคนเจ็บ ก็เลยต้องรีบสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงออกไปก่อนเลย
แล้วฝั่งไทยมีการตอบโต้ด้วยอาวุธหนักกลับไปบ้างไหมคะ
มีครับมีช่วงก่อนเที่ยงวันนั้นเลยประมาณ สิบ โมงเกือบ สิบเอ็ด โมง กองทัพอากาศไทยส่ง เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหก เลยเหรอคะ
ก็พวกยุทโธปกรณ์สำคัญในฝั่งกัมพูชา
ก็ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่รุนแรงเด็ดขาดเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ซึ่งทางกัมพูชาเขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นการป้องกันตัวเองจากการรุกล้ำเหมือนกันนะครับ
แต่ผลกระทบที่น่าเศร้าจริง
จริงมันตกอยู่ที่ชาวบ้านพลเรือนนะคะ ครับ อันนี้น่าสลดใจมาก
มีรายงานว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไปตกใส่เป้าหมายที่เป็นพลเรือนอย่างปั๊มน้ำมันที่ศรีสะเกษ
ใช่ครับ แล้วที่สะเทือนใจมากคือ โรงพยาบาลพนมดงรักก็โดนด้วย
โห โรงพยาบาลเลยเหรอคะ
ครับทำให้มีคนเจ็บหลายคนเลย มีเด็กรวมอยู่ด้วย แล้วก็ต้องรีบย้ายผู้ป่วยกันวุ่นวายเลยครับ
น่าเห็นใจมากเลยค่ะ
ครับผม แล้วพอเข้าช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามโมง กองทัพไทยต้องเปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบเลยครับ ใช้ชื่อรหัสว่ายุทธบดี
ยุทธบดี
ครับ ทั้งทางบกทางอากาศ เพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วก็ตอบโต้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้น ถือเป็นปฏิบัติการใหญ่เพื่อรักษาอธิปไตยเลยครับ
จริงๆ ถ้ามองย้อนไปก่อนวันนั้นมันก็มีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มีมาเรื่อย
ทั้งการปะทะกันที่ช่องบกตอนเดือนพฤษภา
ๆ ครับผม
แล้วก็มีข่าวเรื่องเอ่อบทสนทนาทางโทรศัพท์ที่หลุดออกมาในเดือนมิถุนาที่สร้างความไม่ไว้ใจกัน
ใช่ครับ เรื่องนั้นก็เป็นประเด็น
ไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุใหญ่ ก็มีทหารไทยเราไปเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บอีก แล้วก็มีการสั่งปิดด่านปิดปราสาท
ถูกต้องครับ ปัจจัยพวกนี้มันสะสมมาเรื่อยๆนะครับ มันเหมือนเป็นเชื้อไฟที่รอวันปะทุ
ค่ะ
พอมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ปะทะที่เอ่อรุนแรงที่สุดในรอบ สิบ กว่าปีเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นู่นเลยครับ
สิบกว่าปีเลยเหรอคะ
ครับ มีรายงานผู้เสียชีวิตฝั่งไทยอย่างน้อยก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง รายนะครับ มีทั้งพลเรือน เด็ก แล้วก็ทหาร บาดเจ็บอีกเยอะมาก
อืม
เป็นการปะทะที่ใช้อาวุธหนักจริง ๆ ทั้ง เอฟ สิบหก จากฝั่งเรา และก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งเขา
นอกจากความสูญเสียโดยตรงแล้วผลกระทบด้านอื่นก็เยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการทูต
ครับ มีการเรียกทูตกลับ กัมพูชาก็เอาเรื่องเข้า ยู เอ็น เอส ซี หรือคณะมนตรีความมั่นคง
ฝั่งไทยก็ระงับความสัมพันธ์บางด้านไป
ใช่ครับ และที่กระทบคนจำนวนมากจริง ๆ ก็คือ ประชาชนเกือบ สี่หมื่น คนต้องอพยพออกจากบ้าน
สี่หมื่น คน เยอะมากเลยนะคะ
ครับ เยอะมากครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางนะครับ ของพื้นที่ชายแดนที่มีประเด็นทับซ้อนกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ หรือการอ้างสิทธิ์ต่างๆ
ค่ะ
มันเป็นความท้าทายมากๆเลยในการบริหารจัดการความสัมพันธ์เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงแบบนี้อีก
ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่า เออ ในโลกยุคนี้ที่เรามีทั้งช่องทางสื่อสาร มีกลไกทางการทูตเต็มไปหมดเลย
ครับผม
ทำไมความขัดแย้งที่ใช้ความรุนแรงระดับนี้มันยังเกิดขึ้นได้อยู่ อะไรคือปัจจัยจริง ๆ ที่จะทำให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืนได้ในพื้นที่ที่มันละเอียดอ่อนมากๆแบบนี้
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ